นะครับปริสุทโธนะครับ รุ่นเพชรบุรพา นะครับที่พัทยาเขาปลูกเสกนะ ในอาจารย์
บุญมาครับ
หลวงพ่อบุญมานะครับที่ร่วมปลูกเสกด้วย
วัดบางกลาง
วัดบ้านกลาง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นะที่ทำปลูกเสกให้ตำรวจตชด ไปใช้ที่ภาคใต้แล้วยิงไม่เข้านะครับ ดูด้านฝาอีกทีดิ อ่า ปิดฝากันปิดฝา อ่านะครับอ่าไปลองดู
ไม่มีน้ำเปล่าเลยอ่ะ เนี่ย
อ่านะครับเดี๋ยวลองจับ นะ โอเค ปรับปืนปรับปืนหนึ่งลูก โอเคไปที่เป้า จริง เฮ้ยยิงดิ
ยิงแล้วพี่ยิงไม่ออก
เอาหนึ่งสไลด์หนึ่งสไลด์ เอายิงปรับปืน
พี่สแลมมันค้างน่ะ
โอเคพอไม่เข้าแล้ว
เอ้ยพอแล้วพี่ขนลุกว่ะ
เออไป